สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสายฝนซาน่าตอนนี้อ่าสายฝนกับลินดาก็จะไปอ่าเฮ็ดบุญเนาะเเออฮ็ดบุญนะอยู่่อาวัดภูเขาควายเนาะอันนี้จริงกเราเพิ่งเขาจะไปแต่เสาร์หมดแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก็กำลังอ่ามาเซนามันรถเออมาณสองโมงแล้วประมาณสองโมงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวสายฝนจะพาทุกคนมาเบิ่เงินบรรยากาศ าการใส่น้ำมันรถอยู่ในเล่านะว่ววาปิจาดจังใดตอนนี้เข้าไปกันหลายคนนอนมีอ,อันนี้คนขับรถขวงเฮาเนอนน <หา S 1> <ค>ะใช่หคนขับรถเราก็แบบน่ารอยมากอ <c oughs> <c oughs> ันนี้ก็คือ,อต้องไปแบบไม่ได้นะเจีมองแค่จกุกนะทุกคนเออวันนี้ไปทําบุญเพราะว่ามันเห็ดสัวมาหลายโพสใช่ครับเลยเติมน้ำมันให้ค่อยอันจะเติมไม่ค่อยรักเติมไม่ค่อยก็ได้เออก็เออรักเติมไม่ค่อยเอาเอยมันเป็นอย่<ห>างดอก จะก็รักตื่นไม่ค่อยเลยเออป้าอันนี้คือแบบว่าบรรยากาศอันการใส่น้ำมันรถเราทุกคนเขาใส่ประมาณสองชั่วโมงที่แล้วนะผมมีมันสดแปรมาในอ่อนมีบปล่ามีอ่อนเปล่า ยส่สวัสดีฮะมงนอยู่เตตู้ผุนตู้ตู้เฮอนไอมือใส่ตู้ลอัยรขอเขาเติมเท่าไหร่ก็เติมเท่าไหร่ี่เซนบ่สามสามสซนสเซนนเล่าเท่าไหร่ก็สามเพอดีไดร้อยเออเงินเงินกี้เงินไทยอะนะเงินไทยมื่อนี สามร้อยสามแสนก็ถือประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยบาทปราณกว่าจะนี่คือบรรยากาศนะทุกคนนี้คือบรรยากาศพูนาเห็นบอรถแบบมรรถดพูนาพูนาพนาพนาพ่อีตนคนมาทางหลังเนาะพี่เราน่ือะไทนี่แบบ เจมองแบบงุดหงิดเลยเห็นบ่สู้ชีวิตมากมุดเจมบองจะบอกว่าคำหยาบเออมื่อนี้เจมบองจะบอกว่าคำหยาบเนะทุกคนไปมาไปมาขนาดขนาดเจมบองว่าคำหยาบนี่ตูที่ปากมาเลยดูเสียน,นั้นกูสิจับน้ำมามันว่าหยาปบปุ๊บปั๊บหอ,อยนินาก็คือกันบอลบอลยันหลงแนลน้วนินาคยันหลงโอ,อ๊ไม่พูดไม่พูด เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็จะไปวัดกันนะคุณเจอกันอยู่วัดตอนนี้เฮาก็ยังทันหอดใส่นะทุกคนเฮามาซื้ออันก่อนยุดมึงว่าบ่ได้มื้อนี้บ่ว่าอันนั้นขำเงียสบายดีเนาะสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีน้องซื้อว่าอมา สวัสดีโอ้ยอันนี้ก็ซิอ่าเมื่อวานํ้ำกัดแล้วว่าบอสิบวอายาาหนึงมือเนาะเพราะว่าจะไปวาดไป้าว่านนอะ่ต้องเอาย่าอันนี้น้องเอาไปทานซื้อเ้าเป่าหนึ่งยูบัติเป็นบอหุงเท้าบนนึ่งบอกเออ มีแต่พวกน้ำน้ำล้วก็ดอกไฟดอกไฟเกตนะมึงววููม่ไข่อันนี้ข้าย่ใส่ดิค่ะยู่ะนองพหญาป่ะตัวนี้หญ้าแ่อย่างน้อปะอันพังนอนแล้วอนอนหลับนอนหลยอัอบเพราะอันนี้สังกทานเอา ไปไหมไปนะไปไหมินดาบไปนั้นว่า ตีบอลลูกลูกก็ได้ตีก็ไหมแต่ว่าตัวนี้น่าจะตีมังโม่ <c oughs> น่นบริคือ,อยูเซโปนเนอะ <c oughs> คนให้ตีเอาเไปลูกเซียนปักแต่นะ แหงแหงดแหงแหงดนแหงักซีเสียงไหมครับ เท่าไหรเหรอหมื่นล้านเหรอถูกนะคุณทำบุญน้อหน่าใส่มากกให้มีซื่อเสียงแห่งแด้แห่งดีอย่าของพนุกได้ ตอนนี้เจมองกำลังบ่งเสียงสี่เนาะใบที่สิบแปดนี้ตกนรกหมกไหมนี่ก็คือบริเวณวัดนะทุกคนป้าที่ยังไ้นะแต่งหน้าแต่งตาอยู่วัดแล้ว cái <laughs> phone <laughs> <Okay. cười> oh, <đặt dạc> lên nó sẵn ba éo mắc không là nó

ห้ามอ่านเบาเลยห้ามอ่านนี่คือมาตําน้ำเต้าปุูนนะทุกคนเกิดมาจากัน้าเต้าปุงหอาแทนหรื้าวะเสียงสวรรค์แล้วหนึ่งเสียงสวรรค์แล้วหนึ่งบุรี อันนี้คืออ่าพระราหูบ่ทุกคนกับบุ้คือกัน,นเนาะป้านหน้าตาแบบอันนี้คืออัน,นยกักษ์แมนบอโอ้อันนี้ยกักษ์แมนบอสีสวัสดีนั่นนึงละทุกคนทางมาเนาะพร้อมทางกินมัสลีพร้อมเดี๋ยวอันทิว่าทุกคนไปเบิร์นบ่อนอันไอโฟนไอโฟนเพื่ออยู่แต่้เ <บง S 2> ราเนาะมึงแหละจะบอกว่าเจมอง,งอันลมหลายคน,น,นละทุกคนเจมองสุดท้ายเลยจะมองจะไปได้แบบนนเบิร์นเลยบ้านคิดบ้า บาบิงเ็อนี้คเมที่ไปบเฮ็ดบาบเนาะเ็ดบาบแล้วตายใส่แล้วจะได้พอมาไอยู่ในนี้เข้าไปใสุ่นไปนาองโมยพี่มีเฮ็ดบาบอันนี่า มีแฟนหลายคนบอแย่งแฟนคนอื่นบอลมหลายคนบอตายไนกับศิเป็นแบบนี้เล่นคิวเล่นคิวเล่นเล่นคิวไปอันต้นนิ้วเดี๋ยวต้นนิ้ว่ะมองเล่นคิวเล่นคิวเลยต่อให้ปีนต้นนิ้วสันก็คงต้องปีนเออเพิ่นเออไอ้พรนทองแดงคนที่อาแม่งก็ ลักัจบจะบอกคนที่ตัวคนต้มคนตุ่มตีคนต้มคนตุ่นคนบระัทบรซื้อไอ้เพื่อน่ยรับแันเป็นเป็ดตีพอดาแมขั้ันสุดนะเป็ดนะเาลิ้นยาว้าดนี้ลิ้นาวแม่นอนนั่น xăm bây giờ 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 xăm สัมภาษณ์ก่อน